ก็เกิดเจอจากการร่วมงานกันอีกเหมือนเดิมครับเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
แฟนผม ทำงานเป็น หนึ่งในทีม organize
อืม
เมื่อห้าเมื่อห้าปีเราเราเจอเราเป็นแฟนกันห้าปีแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ย้อนกลับไปแต่ว่ามันเกินกว่าห้าปีที่เรารู้จักกัน
อืม
เขาทำเป็นทำเป็น organize ฝ่ายแต่ละติดต่อประสานงานนี่แหละครับทำให้เจอกันก็
ค่ะ
ติดต่อมาเราก็ทำพิธีกรใช่แล้วก็เจอเนี่ยติดต่อวางบิลเอกสารไปเจอหน้างานก็ก็อย่างเงี้ยอยู่สองสามปีครับก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร จนจนมีอยู่วันหนึ่งก็ไม่ค่อยเจอครับเราก็เลยถามเพื่อนๆของของน้องเขาว่าเนี่ยชื่อชื่อหยงนะครับเนี่ยเนี่ยน้องเอ่อน้องหยงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปไหนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอเลยเขาบอกเอาลาออกไปแล้วพี่อะไรเงี้ยอ้าวแล้วก็แบบเอาเหรอไม่รู้ก็โอเคไม่เป็นไรจนกระทั่งผ่านมาผมจำได้ประมาณหลังจากที่ถามได้ประมาณปีหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งปีเนี่ยอยู่ดีก็มีไลน์เด้งขึ้นมา
อืม
ตึ้งเปิดดูเอ้าจำหน้าได้น้องคนนี้
อืม
ผมก็
แต่ไม่ใช่ว่าเขาส่งมาแต่มันแค่มันแค่บอกว่าเหมือนกับไลน์ใหม่มี
ไม่ได้ส่งมาเหมือน เหมือนว่า อารมณ์เหมือนใช่ใช่น่าอารมณ์น่าจะเปลี่ยนมือถืออะไรเงี้ยผมก็เลยลองทักไปครับ
add กันเข้ามาเปลี่ยนมือถือหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นสวัสดีหายไปนานเลยนะทำอะไรอยู่เนี่ยื
อ ม
ลาออกไม่บอกกันเลยอ่าแล้วก็แซวๆไป
ค่ะค่ะ
อ้าวตอบกลับมาเนี่ยครับนี่นี่คือคือคือจุดเริ่มต้นแต่ตอนนั้นก็ยังแบบแซวทักทายกันทั่วไปแต่ทำไมไม่รู้คุยทุกวันครับ
ปกติธรรมดา
ตอนที่เราพยายามจะหา ก็ดันไม่เจอคนที่ใช่สักทีแต่อยู่ดีๆไลน์ก็ขึ้นมา
ครับ อืมอยู่ดีก็แบบเด้งขึ้นมา
นี่ไงก็บุพเพ
<laughs> ก็เลยยิ่งแบบโอ้มั่นใจใหญ่เลยว่าใช่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วความรู้สึกของเรามันเปลี่ยนไปจากที่บอกทั่วไปคุยกันธรรมดา
อืม
อืม
ธรรมดาเป็นรู้สึกพิเศษตอนไหน
จากการที่คุยกับเขาเนี่ยแหละเพราะว่าในในทุกการคุยเนี่ยเขาจะมีการ เหมือนแบบดูแลเราตลอดนะครับ คำพูดคำจาจะให้เกียรติเรา
ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยกินข้าวอะไรยังไงมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็จะถามถึงเสมอ พี่เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่ามี
ไม่ได้เจอกันเลยเหรอแปลว่าหลักๆแล้วอยู่ในไลน์อย่างเดียวเลย
ไม่ได้เจอ ใช่ไม่ได้ไม่ได้นัดยังไม่ได้นัดเจอ
เดี๋ยวก่อนแต่พี่เป็นยังไงบ้างสบายดีเหรอนี่มันธรรมดามากเลยนะ
คำธรรมดามาก
ไม่แต่ว่าสำหรับสำหรับผมมันมัน มันเหมือนมีคนเป็นห่วงเป็นใยเราอะพี่
เอาที่ผ่านมาแปดปีไม่มีคนเป็นห่วงเป็นใยอย่างนี้เลยเหรอคะ
จริงๆไม่ใช่หมายถึงว่า เขาเขาจะพูดนะแต่ที่ว่าบ่อยอะ แล้วก็ลงในรายละเอียดว่าทำงานเป็นยังไง อ่าสบายดีไหมวันนี้นี้อะไรเงี้ย
คือบทมันจะพิเศษมันก็พิเศษ
ใช่ใช่
อะไร
อ่ะ
ใช่
เงี้ยมัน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 คงมันคงเป็นอย่างนั้นนะครับพี่
เออ
จริงๆบทจะพิเศษนะธรรมดา
นะทั้งทั้งที่มันทั้งที่มันอาจจะเป็น
ค่ะ
dialogue ธรรมดาแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึก
อยู่ดีเดียวก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาโอ๊ยอุ่นจังเลยอุ่นจังเลยอย่างเงี้ย
ที่ที่เอ่อที่ที่มันแบบมัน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 ส่งมาอะไรเงี้ยเราเราก็รู้สึกดีจนกระทั่งมีวันเกิดนะครับปีหนึ่งไม่ได้เจอเลยนะครับน้องเขาก็ส่งรูปมาให้ เป็น ของขวัญกล่องของขวัญนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็เป็นลูกโป่งอะไรเงี้ย Happy Birthday ครับ
ค่ะ
เขาเขาเขาสั่งมาให้ผมแต่ว่าตอนตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้ว่าใครอยู่ที่ไหนอะไรไงคืออย่างที่บอกคือคุยกันธรรมดาก่อน
ค่ะค่ะ
เขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้ว่าเขาสั่งอันนี้มาเป็นของขวัญวันเกิดให้ผม
อืม
แต่เขาไม่ได้ส่งมาให้เราจริงๆ
โดยที่ไม่ได้ส่งมาให้ ใช่แต่ก็เป็นกล่องใหญ่มากแล้วเปิดมาแล้วก็มีลูกโป่งเขาก็ถ่ายมาให้ดูอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถ่ายในสถานที่ของเขา
อ๋อไม่ได้ส่งของมาจริง
ไม่ได้ไม่ได้ส่งคือผมก็
คือสั่งมาแล้วถ่ายเหมือนเป็นคลิปแล้วก็ส่งมาให้เราเป็นคลิปอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่เป็นภาพนิ่งอะไรเงี้ยผม
นี่เป็นรักออนไลน์เนี่ยเราคุยกันอยู่แบบนี้นานแค่ไหนอะ
ใช่ น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์อีกคือคืออย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันมันพิเศษมากเลยเพราะว่า เขาอุตส่าห์สั่งของมา
อืม
ด้วยความตั้งใจ
ทำไมเขาไม่ส่งเลยอ่ะ
แล้วแล้วก็มันก็มันก็มีมีค่าใช้จ่ายอะใช่ไหมฮะแต่ว่าด้วยด้วยความที่อาจจะไม่รู้ที่อยู่หรือไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะไม่ไม่กล้าหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่เขาก็
อ๋อ
เก็บอันนี้ไว้แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมแล้วก็ happy birthday อ่ะ
อ่
ค่ะ
ผมรู้สึกพิเศษมากเลยเหมือนเหมือนว่าเราตั้งใจทำอะไรอย่างหนึ่งแต่ว่า
า
ส่งไปให้ไม่ได้หรือไม่กล้าส่งแต่เก็บภาพนั้นไว้แต่ของชิ้นเนี้ยที่ควรจะเป็นของเขาแต่ว่ายังอยู่กับ คนให้อ่ะอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบมัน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 โดน
อ๋อ คนมันจะพิเศษ
Club Friday Show จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง